กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงรถเขาเราหล่อนะเปลี่ยนสัญญาประมาณแปดแสนกว่าบาทนะทุกคนแสนเก้าหกประมาณนี้ทุกคนแรงม้าของเขาทำได้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้ารอฟังเสียงสตาร์ทนะ โอ้โห โหแล้วคันหลังเว้นระยะห่างเยอะมากเลยอ่ะช่วงเนี้ย
เอ๊ะจะมีใครมาบวกกับเราไหมนะ
โอ้โหเฮียขับโคตรดีอ่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่านะครับผมโอ้โห สำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงรถเขาเราหล่อนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาครับเราอยู่ที่สามร้อยกะหลัดไลฟ์ชมรมชูรูมขายรถมือสองอันดับหนึ่งในใจผมตลอดกาลนะครับผมวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ขับเจ้าคันนี้ครับทุกคน นี่ครับทุกคนผมอยู่กับเชฟโรเลต C8 นะครับผมตัวเปิดประทุนนะครับตัวนี้เปิดประทุนไฟฟ้านะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ขับเครื่องบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมเนี่ยก็คือนะแจ่ม เอ แซด ซี Original ของเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโดยรอบของเขาก่อนละกันตัวนี้เป็น gen ที่ แปด แล้วทุกคนเป็น C8 นะครับซึ่งนะแจ่มก็ได้เปลี่ยนล้อมาบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะขัดใจกับล้อเก่าของ C8 ใช่ไหมล่ะหลายๆคนบ่นมาเห็นว่าแบบหลายๆคลิปอะไรเงี้ยอันนี้นะแจ่มเปลี่ยนล้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วหล่อมากคันนี้ทุกคนเปลี่ยนสัญญาประมาณแปดแสนกว่าบาทนะทุกคนผ่อนประมาณแสนเก้าหกประมาณนี้ทุกคนวันละ หกพันห้าร้อย ถ้าตีเป็นวันไงมันก็จะดูแบบน่ารักขึ้นไงน่ารักหรือเปล่าไม่รู้เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับทักไลน์ผมมาได้หรือว่าจะมีนู่นครับทุกคนมีแลมโบมีปอร์เช่ทุกอย่างเอาง่ายๆใครหารถอะไรอยู่ทักผมมาด้านล่างได้เลยนะครับช่วงนี้ร้อนเงินครับขอกินค่าคอมจากร้านพี่แชมป์สามร้อยเลยละกันคันนี้ทุกคนอย่างที่บอกว่าเป็น gen ใหม่แล้วนะครับซึ่งหลายๆคนที่เป็นแฟน Corvette เนี่ยจะรู้ว่าไอ gen ก่อนๆเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องวางหน้าใช่ไหม muscle car ด้วยความที่เป็น muscle car เนี่ยคันใหญ่ๆเครื่องวางหน้ารถใหญ่ๆกล้ามเป็นมัดๆแบบเหมาะสำหรับการขับทางไกลข้ามรัฐอะไรเงี้ยคันนี้มันฉีกเลยเว้ยทุกคนนี่ตอนนี้นะครับเครื่องของเขาเนี่ยเป็นเครื่องวางกลางแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Corvette C8 นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้อย่างที่บอกเป็นตัวเปิดประทุนไฟฟ้าหายากมากๆบอกเลยว่าสเปคไม่ธรรมดานะทุกคนคันนี้ทุกคนเป็น V แปด เอ็น เอ หกจุดสอง ลิตรนะครับแรงม้าของเขาทำได้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าบอกเลยว่าเฟียวๆครับแน่นๆคันเนี้ยแรงบิดสูงสุดอีกหกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อยได้ไม่ถึงสามวินาทีอ่ะทุกคนคิดดูไม่ถึงสามวินาทีถึงร้อยแล้วอ่ะนับหนึ่ง สองเนี่ยถึงร้อยแล้วคือมันแรงมากอ่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดู shape ข้างหลังดูปกติมันจะเป็นไฟกลมใช่ไหมในตัวแบบ Corvette แต่ตัวนี้ดีไซน์ใหม่หมดแล้วคือทุกอย่างที่เห็นในรถคันนี้เนี่ยพวกรูลมต่างๆอะไรเงี้ยคือรูจริงทั้งหมดนี่แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาครับปลากระเบนตัวนี้ นี่ โอ้โห คือมันสวยอ่ะ แล้วที่สำคัญสิ่งที่ผมชอบอีกคันนี้ตามมาดูตรงนี้ คือทุกคนจะรู้ว่าเวลารถเปิดประทุนเนี่ย ถ้าแบบเป็นรถแบบราคาไม่แรงมากอย่างรถผมอ่ะ มันจะไม่มีตัวโหนกตรงนี้ออกมาเห็นปะแต่พอมันมีโหนกตรงเนี้ย คือรถมันดูแบบสวยมาก คือโหนกพวกเนี้ยมันจะอยู่ในพวก Supercar พวกแลมโบเฟอร์รารี่แมคลาเรนอะไรเงี้ยที่เปิดประทุนอ่ะ พอมีตรงเนี้ยมันจะแบบ มันมันบอกไม่ถูกมันสวยจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญข้างหน้ามาดูข้างหน้ากันดีกว่า ขอรีวิวก่อนละกันก่อนที่จะไปขับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นตัวนี้ โอ้โห สวยมากอะทุกอย่างของคันเนี้ยคือมันจะเป็นเหลี่ยมเป็นสันหมด คือถ้าถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวโค้งมนใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรแบบสวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวพี่ที่เปิดประตูก็กดใต้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้านะทุกคน อ่ะเดี๋ยวพามาดูภายในกันดีกว่า เนี่ยครับทุกคนภายในก็จะประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่ามันเป็นแบบ cockpit อ่ะ มันคือมันเน้นคนขับจริงๆอ่ะ ทุกคนลองสังเกตดูนะ ด้วยจอนะครับ จอหันหน้าเข้าหาอ่าคนขับโดยตรงเลย แล้วก็ในส่วนของอ่าเมนูต่างๆ ตรงนี้นะครับ แล้วหลายคนบอกว่าไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมชอบนะ รู้สึกว่ามันดูล้ำดีอ่ะ มันดูเป็นห้องโดยสารของคนขับจริงๆอ่ะ แล้วก็ในส่วนของแบบพวกประตูแผงประตูอะไรเงี้ย คือมันโน้มเข้าหาตัวคนขับทำให้แบบเราจะรู้สึกว่าเราแบบเป็น center เราไม่ต้องทำอะไรแหละ แค่ขับอย่างเดียวอ่ะ พวกอุปกรณ์ครบครันจริงๆสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากนี่ทุกคนมี lifting นะครับ มีกล้อง มี อี เอส ซี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวการใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น park นะครับ เกียร์ถอยหลัง เกียร์ว่าง เกียร์เดินหน้า แล้วก็เป็น manual นะครับ ส่วนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพามาดูดีกว่า ก็จะมีปุ่มปรับอุณหภูมิของแอร์นะครับ เบาะร้อนเบาะเย็นนะครับ แอร์ auto คือส่วนใหญ่ที่เป็นเกี่ยวกับแอร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ แอร์กับเบาะในส่วนของแอร์ที่เบาะนะครับ อ่ะมาดูข้างหลังเขาแล้วก็จะมีที่เก็บโทรศัพท์ คือมุมนี้มันสวยมากอะทุกคน มันสวยจริงๆอะคุณแม่ <laughs> มันสวยมากเหมือนห้องอะทุกคน ดูดิ โอเคเฮ้ยทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางไปลั่นกันดีกว่าสำหรับเครื่อง V แปด N A ไป โอเคทุกคนไป เดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางเดี๋ยวขอสตาร์ทรอฟังเสียงสตาร์ทนะ โอ้โห เสียงสตาร์ทคือลั่นจริง นี่ขนาดท่อเดิมมะเนี่ยอุ้ยตื่นเต้นอ่ะทุกคนรถมันแน่นมากอุ้ยตื่นเต้นอ่ะทุกคนอุ้ยผมตื่นเต้นจริงอะเนี่ยถ้าแบบเห็น react ว่ามันแบบเวอร์แบบอุ้ยเหมือนเด็กไม่เคยมีจริงๆครับผมไม่เคยมีครับนี่แหละคือ reaction แรกของผมที่ได้ขับ Corvette จริงๆอ่ะโหสิบล้ออุ้ยเสียวเดี๋ยวชวนน้องขึ้นมาด้วยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมกำลังขับ C แปด อยู่ไอ้เหี้ยรถตอรอใครเล่น FiveM อยู่เดี๋ยวรู้รถตอรอมันโหดแค่ไหนดูสิ แล้วมันสวยมากนะสวยจริงๆอ่ะ อุ้ยทางเสียวขูดว่ะโรแมนติกอ่ะทุกคน อุ้ย โอ้ดูเสียงดิ อุ้ยเสียงคือแน่นจริงอ่ะ V แปด เอ็น เอ เอาไงว่าไงวัยรุ่นอุ้ยนิ่มอ่ะอุ้ยมันนิ่มอ่ะมันแรงแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันนิ่มอ่ะ คุณจะบอกว่าอะไรดีวะ มันนิ่มอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นไหวไหนคือทุกคนตอนเนี้ยคือความรู้สึกแรกเลยนะคือมันขับง่ายมากเลยนะคือตอนแรกผมจะนึกว่าแบบเฮ้ยแน่นอนว่า muscle car ด้วยคันมันใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอมานั่งจริงๆอะถามว่าใหญ่ไหมมันใหญ่นะแต่ว่าด้วยเครื่องอะเครื่องมันวางเป็นวางกลางแล้วเนี่ยมันทำให้ทัศนวิสัยข้างหน้าเนี่ยมันไม่แย่กระจกโปร่งโล่งซ้ายขวาแต่เหมือนแอบว่า มันจะไม่ค่อยเท่ากันด้วยนะกระจกหลัง แล้วที่สำคัญมันมีแบบเอากระจกหลังตรงนี้ลงได้ด้วยดูดูดูข้างหลัง ปึ๊บ
เย้โคตรตึง
นะ นี่ มันทำมาทำไมนะทำมาเพราะแบบนี้แหละ
โว้ยโว้ยโว้ย
แล้วพวงมาลัยไม่ได้หนักเลยอ่ะทุกคน แล้วเกียร์เป็น dual clutch ด้วยนะทุกคนลืมบอกตัวนี้เป็นเกียร์ dual clutch นะครับผมเปลี่ยนเกียร์ไวมากเดี๋ยวแบบตอนขับแล้วตรงเนี้ยมันเหมือนแบบทำมาให้ผมโดยเฉพาะเหมือนผมเป็นเจ้าของรถอ่ะ สวยจริง โอ้ตึงจัดอ่ะโอ้โห แล้วตอนนี้ก็คือแบบเหมือนรถก็จะแน่นๆนะแต่ก็ถ้าถามว่าขับง่ายไหมบอกเลยว่าเหมือนขับรถบ้านอ่ะเหมือนขับซีวิกอ่ะเป็นรถที่ขับง่ายมากอ่ะ
มุมนี้มันโคตรเฟี้ยวอะ
ใช่ปะมันเป็น cockpit อะตรงเนี้ยคือแบบมันทำให้คนแบบคนขับจริงๆอะแบบจอทุกอย่างหันหาเข้าหาเข้าผมอย่างเงี้ยเหมือนผมเป็นเจ้าของอะ <laughs> แล้วจอดิจิตอลคือชัดมากมองทำไมครับไม่ใช่รถผมนะ โหแล้วคันหลังเว้นระยะห่างเยอะมากเลยอะช่วงเนี้ย โอ้ยเฮียตื่นเต้นจัด
เอ๊ะจะมีใครมาบวกกับเราไหมนะ
อย่าเลย ไม่มีปัญญารับผิดชอบครับทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับเราอยู่เส้นพระรามสองนะทุกคนแน่นอนว่ารถมันค่อนข้างแน่นคำว่าเครื่อง V แปด หกจุดสอง ลิตรอ่ะคือมันใหญ่มากนะแต่พอมันขับอย่างเงี้ย อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตด้วยนะเดี๋ยวผมขอปลดโหมดธรรมดาวันนี้โหมด track ไอ้สัตว์ไม่ใช่ โหมด track ปิดโหมด track ก่อนโหดูทุกคนดูหน้าจอนะ นี่อันนี้คือโหมด track อันนี้คือโหมดสปอร์ตนี่โหมดสปอร์ตเป็นอย่างนี้สวยมากเลยโหมดสปอร์ต
เปลี่ยนด้วย
อันนี้เป็นโหมดทัวร์ธรรมดา โอ้ต้องต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือรถน้าแจ่มก่อนนะครับทุกคนอันนี้ผมได้เกียรติแบบเป็นเกียรติมากที่พี่แชมป์ให้ให้ได้ลองขับรถเราก็ไปแต่งกับร้านน้าแจ่มเยอะทุกคนบอกเลยออกมาเฟี้ยวทุกคันคันนี้ก็มาจากสำนักแต่ง เอ ซี คือล้อก็มาเหมือนกันเพราะจำได้เลยตอนที่น้าแจ่มออกมาวันแรกๆเลยที่ผมไปแต่งซีวิกอะน้าแจ่มบอกว่าผมถามว่าน้าแจ่มจะเปลี่ยนล้อไหมน้าแจ่มบอกว่ายังหาออฟล้อที่ใส่กับคันนี้ไม่ได้แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วคือสวยลงตัวมาก โอ้โห ไม่กล้าเหยียบแรงกันเนี่ยเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่า แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าคำว่า Muscle car เนี่ยมันเลื่องชื่อในเรื่องอะไรคือต้องบอกว่า Muscle car เนี่ยหลายๆคนกลัวในการขับบนถนนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเหยียบแรงเกินไปเนี่ยด้วยกำลังมันเยอะเครื่องแบบ หกจุดสอง ลิตร V แปด อ่ะคือมันลงพื้นนะถามว่ามันลงพื้นไหมมันลงแต่ว่ามันฟรีทิ้งนะทุกคนถ้าสมมติเราเหยียบไม่เป็นหรือแบบมือใหม่แล้วมาเหยียบเลยอ่ะสะบัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนและทุกคนก็คงเห็นว่าหลายๆคลิปที่ต่างประเทศที่เขาขับพวก Muscle car เนี่ยลงข้างทางกันซะส่วนใหญ่แต่ว่าด้วยคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเครื่องวางกลางแล้วก็ทำให้ balance รถเนี่ยมันดีกว่าเดิมเยอะนะครับเรียกได้ว่าดีกว่าเดิมเยอะ นะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางดีกว่าด้วยการเปิดหลังคานี่ผมก็อยากมีในชีวิตนี้อยากมีรถเปิดหลังคาสักครั้งนะน่าจะดี
ถ้าขนมพี่ไม่ไม่มี
ของผมมันไม่เหมือนอย่างนี้ไงของผมมันไม่มีโหนกอ่ะผมชอบแบบมีโหนก
มีโหนกมีโหนกเหยียบโชว์แล้วพี่
โอ้โหเฮียขับโคตรดีอ่ะทุกคนคือขับดีจริงอ่ะโอ้ยตายถ้ามีอย่างนี้นี่ขับทุกวันนะเนี่ยโอ้โห ขับดีเกินพี่ชายเฮ้ยทุกคนตอนนี้คือบอกว่าคือเป็นการเปิดประทุนที่ไม่เขินอะเอาง่ายๆอะก็คือคนมันแอคอะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะเพราะปกติแบบเราเปิดคันเรามันก็จะเขินๆหน่อยเนาะ
ใช่
แต่คันนี้คือแบบของจึ้งของจริง โอ้ปิดหลังคาดีกว่าคือคันนี้มันดีตรงที่มันปิดหลังคาตอนที่ขับได้ทุกคน ปิดให้ดู เป็นไงไหนนั่งมาเป็นไงสอบถามความคิดเห็นหน่อยอันนี้นั่งครั้งแรกปะ
ก็ นั่งแรกครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เนี่ยครั้งแรกเสียวจัดเลย
เออร้อนด้วยพี่เปิดประทุนตอนบ่ายอ่ะ
จริง แล้วความรู้สึกเป็นไงนั่งเมื่อกี้
แต่เท่นะ
มันเท่จริงนะเนี่ยมันคืออย่างที่บอกว่ามันแบบทุกสายตาคือจับจ้องมาที่เราอ่ะคือมองทำไมหรอ
ใช่ ก็อาจจะมองว่าเราเอ้ยเปิดทำไมวะ
เออเออมันแอคจังวะรู้แต่จริงมันสวยจริงว่ะคือแบบ feel มันขับแล้วมันดีมันแบบมันอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออ
มันอย่างเงี้ยโอ้ตาย
มันเท่ไปป่ะ
รถติดด้วยคือแต่บอกว่าเลยรถรถติดก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อย
รู้สึกว่าแบบมันนั่งคือเบาะมันดูโหดร้ายนะทุกคน
รู้สึกเท่
คือเบาะจริงๆอ่ะมันเบาะมันเนี่ยดูดิเป็นคาร์บอนมันเหมือน
เออเบาะนั่ง
bucket seat แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันนั่งสบายมากแล้วมันรู้สึกมันกระชับเนาะ
ใช่ ใช่
กระชับแล้วก็ที่ที่สำคัญมันมีพัดลมกำลังเป่าหลังเราอยู่ตอนเนี้ย
หลายคนอาจจะคิดว่าเบาะแบบนี้มันแข็งหรือเปล่ามันไม่นะทุกคนมันก็สบายอ่ะ
จริงแล้วเออเผื่อหลายคนบอกว่ามันแข็งไหมมันแข็ง แต่มันนั่งสบายมันกระชับ
โอเคโอเค
และ paddle shift คือ paddle shift จริงๆอ่ะโอเคทุกคนคือแบบอยากให้เห็นมุมนี้จริงๆแล้วคือคันนี้ทุกคนราคามันราคามือหนึ่งมันสิบล้านกว่าๆคือราคามันแบบมันมัน
เดี๋ยว
weight เดียวกับเก้าเก้าสองอ่ะทุกคนประมาณเดียวกับเก้าเก้าสองถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอะไรคอมเมนต์มาหน่อยระหว่างเก้าเก้าสองกับ Corvette C8 โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านพี่แชมป์เดี๋ยวไปสรุปความชอบของเรากันดีกว่าไป โอเคทุกคนหลังจากที่เราลองไปขับนะครับผมเจ้า C8 อ่ะเดี๋ยวมาสรุปก่อนเลยแล้วกันบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีมากคือภาพในหัวผมอะ muscle car คือมันจะขับยากมองยากเทอะทะใช่ไหมแต่พอเป็นเครื่องวางกลางของ C8 Gen นี้เนี่ยขับง่ายมากเลยก็ที่สำคัญมันมีแบบที่เก็บของข้างหน้าแล้วแบบทัศนวิสัยมันดีทุกอย่างดีมากเอาง่ายทุกคนไม่ถึง สิบ ล้านครับราคาคันนี้มือ สอง วิ่งไปหลักพันโลเท่านั้นเองติดต่อผมมาที่ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับทุกคนผ่อนเดือนละแสนเก้าหกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่สนใจนะครับนี่ทุกคันครับที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับติดต่อผมมาได้เหมือนกันครับนี่ขายรถแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมคลิปหน้าใครอยากให้เอาไปรับใครคอมเมนต์มาครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับทุกคนกด subscribe ให้ผมแล้วก็กด subscribe พี่แชมป์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ